สวัสดีครับ ขอแก้ตัวนิดนึงนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสาม นะครับ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่า ตอนนี้เวลาประมาณใกล้ๆเที่ยงนะครับ พอดี อ่า กำลังจะเข้าธุระ ทำธุระกทม แล้วก็ อ่า ฝนตก ก็เลยหยุดแวะปั๊มเลยใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นิดนึงนะครับ เอ่อ เราเข้าใจชี่แล้วนะครับ ที่มันจะทำให้เกิดพลังงานเนี่ย มันจะต้องทำปฏิกิริยากับน้ำตาลนะครับ น้ำตาลนะครับ ตรงไมโตคอนเดรียนะครับ เอ่อ แต่อีกอันหนึ่งที่ผมมักจะพูดอยู่เสมอเลยก็คือคำว่าพลังชี่ พลังชี่ก็ถ้าเราเปรียบเทียบก็คือการที่ทำให้พลังที่ทำให้เกิดชี่และทำให้เกิดพลังงาน ก็คือการไหลเวียนเลือดนั่นเอง ก็คือพลังที่ทำให้เกิด เอาชี่ไปใช้ ที่ไมโตคอนเดรีย แล้วทำให้เกิดเป็นพลังงานหรือ เอ ที พี หรือ เอ ที เอ็ม เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดเอาง่ายๆก็คือพลังชี่ก็คือระบบการไหลเวียนเลือดในร่างกายเรา นะครับ เอ่อ ด้วยความเข้าใจที่ผมพูดในหลายๆคลิปหรือหลายๆท่านที่ ได้มีเรียนมาทางด้าน วิทยาศาสตร์อยู่บ้างนี่นะครับ ก็ ก็พอจะรู้ว่าเลือด ออกจากหัวใจ ผ่านเส้นเลือดนะครับ จนกระทั่งไปถึงเส้นเลือดฝอยและมีการแลกเปลี่ยน นะครับออกซิเจน น้ำตาลและอาหารต่างๆสารอาหารต่างๆที่ไมโตคอนเดรียในเซลล์นะครับ ผ่านเส้นเลือดฝอยนะครับเลือดผ่านเส้นเลือดฝอยและเลือดฝอยก็จะเข้าไปสู่เซลล์เซลล์เกิดการสร้างพลังงาน ช่วงระหว่าง ที่เลือดออกมาจากหัวใจจนกระทั่งไปถึงเซลล์เนี่ยส่วนต่างๆของร่างกายเราที่มีหกสิบอยู่ล้านล้านเซลล์เนี่ย จากที่ผมเคย เคยพูดว่าในศาสตร์แพทย์แผนจีนเขาไม่เชื่อว่าโดยลำพังอัตราแรงบีบของหัวใจอย่างเดียวนี่นะครับ ไม่สามารถจะทำให้เลือดหรือออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยง ส่วนต่างๆของร่างกายเราได้อย่างเพียงพอ นะครับ แพทย์แผนจีนบอกว่ามันมีพลังอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าพลังชี่นี่แหละครับ นะแล้วก็เรียกว่าพลังพลังชี่นี่แหละครับ เอ่อซึ่ง ซึ่งการที่เลือดมันจะไหลเนี่ย นอกจากอาศัยแรงดันของหัวใจ ผ่านหลอดเลือด นะครับ ที่ มีความยืดหยุ่นที่ดี นะครับเลือดไม่ข้นไม่หนืดจนเกินไปเนี่ย แล้วจะไหลไปถึงเซลล์ต่างๆผ่านเส้นเลือดฝอยไปเซลล์ต่างๆและเกิดเข้าไปสร้างไมโตคอนเดรียเข้าไปสร้าง เอ ที พี ที่ชี่นะที่พลังที่ที่ไมโตคอนเดรียเนี่ย โดยลำพังเลือดมันไหลเองไปไม่ได้ แล้วอะไรล่ะครับ แพทย์แผนจีนเชื่อว่ามันมีตัวที่กำกับ และควบคุม ให้เลือดที่ออกจากหัวใจน่ะเดินทางไปสู่เป้าหมาย ไปยังเซลล์ต่างๆ แล้วมีการแลกเปลี่ยนเกิดเป็นพลังงานหรือเป็นชี่ขึ้นมา ส่วนหนึ่ง นะครับที่เราเข้าใจกันในความหมายของคนทั่วไปก็คือเอ่อเส้น ลมปราณ นะครับในในภาษาของแพทย์แผนไทย แต่ถ้าในแพทย์แผนจีนเขาเรียกว่าเป็นจุด ฝังเข็ม นะครับ ซึ่งจุดลมปราณในร่างกายเราอ่ะมีเยอะแยะมากมาย ซึ่ง จุดลมปราณในร่างกายเรานี่แหละครับที่ทำหน้าที่กำกับและควบคุม ร่วมกับการทำงานของหัวใจเพื่อให้เลือดเนี่ย ถูกลำเลียงส่งไปยัง เซลล์และสร้างเป็น เอ ที พี เกิดขึ้นครับ